มีกลิ่นปัสสาวะหรือว่าอุจจาระอะไรเงี้ยที่มาวางไว้ว่าให้หมูมันเหม็นแต่หมูก็ยังไม่กลัวครับ
มันก็ลงมากินอย่างนี้ประจำ
ครับ ผมไปนอนเฝ้าเป็นเดือนๆนะครับ มันก็มากินทุกวันนะครับผมนอนตรงกลางมันก็มากินตรงหัว ผมนอนตรงหัวมันก็มากินท้ายไร่อย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้พี่ต้องกู้มาไหม
กู้ครับ ผมสุดท้ายผมเลยต้องขายที่แปลงหนึ่ง
ปีเนี่ย12 เดือนก็จะได้เก็บลูกแล้ว แต่นี้ถ้ามันกินอย่างเงี้ยประมาณ2 ปีก็ยังไม่ได้เลยแปลงยังแปลงนี้ก็แปลงนู้น2 ปียังไม่ได้คือแต่ละหน่อเราจะบำรุงได้จนกว่าจะออกลูกใกล้ๆจะออกลูกเงี้ยพอใกล้ๆจะออกลูกยังไงยังไงยังไงหน่อเนี้ยเราก็ตกประมาณ 4-5 บาทถ้าเราขายหัวก็ถ้าช่วงนี้ก็จะได้หัวต้นหนึ่งก็ประมาณ10 กว่าบาทถึง20 กว่าบาท
ทางอำเภอเองก็ได้ประสานกับเขต รักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชีนะครับว่าเราจะหามาตรการช่วยแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างไรนะครับ ก็มีการหารือแล้วก็ พยายามตอนนี้ทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชีเขาก็จัดเจ้าที่มาคอยลาดตระเวนช่วยชาวบ้านส่วนหนึ่งก็ขอความร่วมมือให้เจ้าของ ไร่นะคือเกษตรกรนะก็ช่วยจัดคนมาช่วยออกมา คอยดูแลในช่วงที่หมูป่าออกมาเนี่ยช่วงระหว่าง ก่อนเช้ามืดนะฮะถึงช่วงเช้าเนี่ย ช่วงแล้วก็ จะหาวิธีที่ทางหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าท่านแนะนำมาก็คือตอนแล้วท่านก็จะจัดเจ้าที่มาทำให้คือทำหุ่นไล่กาแล้วก็สวมเสื้อที่มันมีกลิ่น เหงื่อใคร
เดี๋ยวเราติดตามดูนะคะว่าการใช้